เธอเห็นอะไรในภาพนี้
เงาครับ
นั่นไงนักเรียนใหม่ ที่มันนั่งโต๊ะไอตินน่ะ
มึงนั่งโต๊ะพี่ตินเหรอ
คนชื่อตินมันทำอะไรไว้หรอ
ก็เมื่อปีที่แล้วอ่ะ อยู่ดีๆพี่ก็หายตัวไป เห็นคนเขาเล่าว่าหายไปจากทะเลสาบหลังโรงเรียนอ่ะ
เราเห็นเงานี้ตลอด
แกเชื่อเรื่องโลกของวิญญาณปะ คิดว่านั่นจะเป็นวิญญาณพี่ตริน เดี๋ยวบราเดอร์รู้เข้าเดี๋ยวเราซวยกันหมดหรอก
ก็คนมันอยากรู้นี่หว่าว่าเงานั่นใช่ตรินหรือเปล่า และถ้ามันเป็นตรินอ่ะ มันต้องการอะไรจากเรา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
แต่บราเดอร์ก็รู้อยู่แก่ใจไม่ใช่เหรอว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ บราเดอร์จะปล่อยไว้แบบนี้เหรอ
บอกว่าให้หยุด ถ้าบราเธอร์ไม่หาคำตอบให้มันชัดเจน ผมจะทำเอง
มึงเหมือนคนจะมา เฮียนี่แม่งเปรี้ยวอ่ะ
ตุ๊ดชมรมนี้แม่ง มีแต่พวกไม่จ๊าบกับพวกอยากดัง
นาย เป็นไรเปล่า
กูคิดมาตลอดนะเว้ย ว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ย เราทำไปเพื่ออะไรวะ